ขึ้นกะบังหน้าเรมาโอเคพรอังคะค่ะไปเลยไปเลยโอนี่เอาตรนี้เลอยอาไมเตรียมพร้อมเอาไปเลยเอเตรียมพร้อมไปเลยแลเตียมตัวไม้บงหน้าไ้นะเอยไม่ได้ไมงบอลสีแดงไว้แล้วดิ บอลค่ะโอเคเตรียมพร,แบบแบบร้อมตามบอลไปอ่าแรงแรงเมหน้าอแมหน้าะเออเอาองกองลูกยองว้ายดยเดียงอมเหตยยเเตียมรอ้อมไปอ่า